โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี
เทศบาลตำบลลำภูรา โดยนายกอนิสาวินสน นายกเทศมนตรีตำบลลำภูรา ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวลำภูรา จิตอาสา อสม ทุกท่าน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมพัฒนาสวนสุขภาพเทศบาลตำบลลำภูรา วันอังคารที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา โปรดนำมีดพระกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ จอบเสียมติดตัวมาด้วยนะคะ สวนสุขภาพเทศบาลตำบลลำภูรา เป็นพื้นที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของทุกช่วงวัย มาร่วมพลิกโฉมใหม่สู่เมืองแห่งความสุข กับเทศบาลตำบลลำภูรา คนลำภูรา ร่วมพัฒนาลำภูรา เพื่อลำภูราเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย